แล้วจอดแล้วรถมารถมารถมา
มีตกหลบอยู่ มีตกหลบอยู่ ยัง มีตกหลบอยู่ มันเหลืออยู่4 ถุง
เฮ้ยข้าวหล่นลูกออกลูก
ข้าวใครหล่นล่ะ
เอาเลย
อ้าว
เดี๋ยวมันนั่นแหละจะไปฟาดกันอ่ะ เอา อันนี้รถมาเห็นไหมเห็นรถไหมรถมานะ
ใช่ซะที่ไหนล่ะ ให้เราตกอกตกใจ เหลือ4 ถุง
ตีได้ยังไงล่ะให้ไอ้นั้นไปทุ่งหนึ่งอ่ะ
มันทั้งหมด5 ถุง โอ้ยวิ่งตามมาเป็นฝูงเลย
หมดตรงนี้หรอกที่ออกนู่นเลยไม่เข้าข้างในจะเจอไอ้แดงตามอีก
นั่นน่ะตามมาเป็นฝูงเลย
หมดอย่างนะ
หมดแล้ว
เร็วอะไรตัวอะไรดูเลย อ่ะลูกอ่ะ นางนี้จะรถเหยียบ อ่ะเร็วเร็ว อ่ะ มา นู่นน่ะมันกินไปแล้วนู่นน่ะลากอะไรไปกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นน่ะไม่ใช่ได้ยังไงนะ
ไม่ใช่ดูแล้วไม่มีอะไรแล้วไปดูมาแล้วไม่มีอะไรไปแล้ว
อ้าว แล้วกล้องอะไรนะ
ไอ้ตาเดียวไปหมดแล้วมันเหวี่ยงขางกลางถนนหกหมดเลยนะ
โอ้อ่ะเอาลูกอ่ะ ไอตาเดียวมันหกหมดแล้วข้าวนะโอ้โห ตายตาย
กลับไปกินที่มัน
หกเลี้ยรัดไปแล้ว เอาอ่ะกินกันทั้งหมดอ่ะใครกินก็เหมือนกันนะอ่ะ เจอใครอ่ะ นั่นวันนี้ เอาลูกอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นยังไม่ได้เลยเหลือถุงนึง
เหลือทุ่งเดียวเลยหมดแหละ
นี่ไงเหลือถุงเดียวค่ะตัวนั้นก็พอดีเลย
อ่ะตาเดียวไปไหนแล้วไปนู่นแล้วเร็วเดี๋ยวหมดเดี๋ยวมันวิ่งตามนู่นนะยันจุดชมวิวนู่นน่ะ
กินแล้ว
นี่ลูกแดงแดง
นี่นะ
รถมารัดเร็วเที่ยงรถใหญ่มาวางเลย ไปตาเดียวไปกินนู่น มาเร็วเร็ว วางเลยเดี๋ยวมันมาเองเดินอย่างนั้นมันก็นี่ไปเรื่อย โอ้ รถมาเร็วเร็ว มา เออ
ตัวนั้นมันวิ่งหนีไปทางตัวนี้ ตัวนี้กินหมดนะดูสิน่ะมันกินแล้วกินอีกน่ะ
ช่างมันช่างมันมาเดี๋ยวรถจะเหยียบมัน
ใช่
เอาไว้ก่อนเถอะ มัน เอากลางถนนเดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถลูกรถ อ่ะไปแชทไปนะ หมดใจ หมดแล้วลูกโบเบ้โบเบ้ไปละไม่ไปละ รถมารถมา เอาไปหมดแล้วจะกินไหม